Appetizer Intelligence อาหารสมองยามว่าง เกร็ดความรู้ย่อยง่าย กระตุ้นต่อมความคิด เสริมประสบการณ์ชีวิตให้กับตัวคุณ มีคนเคยกล่าวไว้ครับว่า สองสิ่งที่เราเรียกกลับมาไม่ได้เนี่ย สิ่งแรกคือเวลา สิ่งที่สองอ่ะคือคำพูด คุณผู้ฟังเคยมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน ทะเลาะกับพ่อแม่ หรือว่าสูญเสียความสัมพันธ์กับคนที่เราแคร์ไปไหมครับ เพียงเพราะว่าเราพูดไม่คิดนะครับ อ่า Podcast อี พี เนี้ยจะดีกับคนที่มีแนวโน้มเป็น extrovert มากๆนะครับ เพราะว่าคนที่เป็น extrovert เนี่ยเขาจะเป็นคนที่กระบวนความคิดอะคิดได้เร็วแล้วก็พูดเร็วนะครับ แต่ว่าจะขาดซึ่งการกลั่นกรองคำพูดเนาะ ตัวผมนะที่เป็น introvert เนี่ยจะเป็นคนที่จะคิดขบคิดก่อนพูดค่อนข้างเยอะ จะเป็นคนที่พยายามจะคราฟคำพูดเนี่ยให้มันออกมามีประสิทธิภาพและประสิทธิผลที่สุดนะครับ ทฤษฎีนี้คล้ายๆกับเครื่องกรองน้ำครับ อ่า เครื่องกรองน้ำที่มันมีหินกรวดทรายหลายชั้นเนาะ ที่จะกรองน้ำให้สะอาดขึ้น อันนี้ก็เป็นคำถามครับที่คุณควรถามตัวเอง เพื่อกรองคำพูดหรือสิ่งที่คุณพูดอ่ะให้มันออกมาดีที่สุดใสที่สุดครับ อันนี้สามารถ apply กับการแชร์ข้อความบนแพลตฟอร์มโซเชียลก็ได้นะ อ่า มาดูกันครับว่าคำถามแรกคืออะไร คำถามแรกครับ สิ่งที่คุณจะพูดเนี่ยมันเป็นความจริงแค่ไหน อ่า ซอสของข้อมูลนั้นน่ะ คุณฟังมาจากใครนะครับ เป็นคนที่น่าเชื่อถือหรือเปล่า ถ้าเป็นข้อมูลเชิงวิชาการเนี่ย เช็คต้นตอได้ไหม หรือถ้าเป็นข้อมูลบนแพลตฟอร์มออนไลน์เนี่ย เช็คที่มาได้หรือเปล่า เป็น fake news ไหม มาจากแหล่ง อ่า ข้อมูลที่เชื่อถือได้หรือเปล่านะ อันนี้คือสิ่งแรกที่ควรเช็คนะครับ ข้อสองครับ สิ่งที่คุณจะพูดเนี่ย เป็นเรื่องที่ดีกับผู้รับฟังหรือเปล่า อ่ะ ต่อให้มันจริงอ่ะ แต่ถ้ามันเป็นข่าวอาชญากรรมอย่างเงี้ย เป็นเรื่องเชิงลบเชิง negative อย่างเงี้ย ที่มัน มันไม่ได้ดีกับคนฟังครับ พูดไปแล้วเขาอาจจะรู้สึกแย่อย่างเงี้ย อาจจะไปบูลลี่เขาหรือทำให้เขารู้สึกไม่ดีเนี่ย เราก็ควรจะคิดก่อนนะครับว่า เออ มันดีกับคนพูดไหมนะครับ ข้อสามครับ สิ่งที่พูดเนี่ย จะเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์หรือไม่นะครับ อ่ะ ต่อให้มันอาจจะทำร้ายความรู้สึกของคนที่รับฟัง แต่ถ้ามองในภาพกว้างแล้ว มันเป็นข้อมูลที่มีประโยชน์กับตัวเขานะครับ ให้เขาสามารถนำไปปรับปรุงตัวนะครับ หรือใช้ประโยชน์ในอนาคตได้ เราก็สามารถพูดได้นะครับ อ่ะ ขอทวนให้ฟังทีนะครับ สามตัวกรองนะครับ ที่ทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่คราฟคำพูดออกมาเนี่ย ได้อย่างมีประสิทธิผลนะครับ ข้อแรกครับ สิ่งที่พูดจริงแค่ไหน ข้อสองครับ สิ่งที่พูดเป็นเรื่องที่ดีกับผู้รับฟังหรือเปล่า ข้อที่สามนะครับ สิ่งที่พูด เป็นประโยชน์หรือไม่ สำหรับตัวผมนะ ผมคิดว่ามันควรจะผ่านสักสองตัวกรองนะ ถ้าสามได้จะยิ่งดี แต่ถ้าผ่านสักสองตัวกรอง ถ้าน้อยกว่านั้นเนี่ย ไม่ควรพูดออกไปครับ การใช้หลักการเนี้ย มันทำให้คุณน่ะ อย่างน้อยๆนะ จะเป็นคนไม่ขินทา เป็นคนไม่บ่นพร่ำเพรื่อนะครับ แล้วก็เป็นคนที่ไม่พูดอะไรที่แบบเป็น negative มันจะทำให้ความ ความเป็น toxic person น่ะ จะไม่เกิดกับตัวคุณนะครับ ลองเอาไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพูดหรือการแสดงความคิดหรือแชร์อะไรบนโซเชียลเน็ตเวิร์ก หวังว่า Podcast ตอนนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณเนี่ยไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณครับที่ฟังกันมาจนจบ สำหรับ อี พี หน้าจะเป็นเรื่องอะไรขอให้ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ ตอนนี้ผมตู้ศิวัตรขอลาไปก่อน สวัสดีครับ